เรื่องเล่าวันนี้ ขอนำเรื่อง หลวงพ่อจำลอง เขมนนฺโท อดีตพระเกจิอาจารย์ดังแห่งเมืองอโยธยา วัดเจดีย์แดง ตำบลหัวรอ อำเภอพระนครศรีอยุธยา จังหวัดพระนครศรีอยุธยา มาเล่าให้ฟังกันครับ ฟังจบแล้ว กรุณากด Subscribe กดแชร์ และกดกระดิ่ง เพื่อรับฟังเรื่องราวใหม่ๆต่อไป ขอขอบพระคุณทุกท่าน ที่ติดตามรับฟังเรื่องเล่าวันนี้ครับ หลวงพ่อจำลองเขมนนฺโท ท่านเป็นพระเกจิอาจารย์ที่มีเมตตาธรรมสูง มีชื่อเสียงโด่งดังมาก ลูกศิษย์ลูกหามากมาย ทั้งนอกและในตัวจังหวัดพระนครศรีอยุธยา สังเกตได้จากกิจนิมนต์ของท่าน ในงานพิธีปลุกเสกวัตถุมงคล ที่มีเกจิอาจารย์ชื่อดังมาร่วม ท่านจะเป็นหนึ่งในนั้นเสมอ วัตถุมงคลของท่าน ที่รู้จักกันดีและขึ้นชื่อก็คือ ตะกรุด ซึ่งตะกรุดของหลวงพ่อ จะทำตามตำราโบราณตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยา โดยการนำตะกั่วมารีดเป็นแผ่น แล้วลงยันเฉลียวเพชร ม้วนกลมแล้วถักด้วยด้ายสายสิญจน์ นำมาลงรักปิดทอง ตะกรุดของท่านมีสี่อย่าง คือตะกรุดดำ แดง สาลิกา และตะกรุดไตรมาส ซึ่งพุทธคุณในแต่ละดอก หรือวาระการทำก็จะมีความคล้ายหรือแตกต่างกันออกไปบ้าง ตะกรุดแดง ให้พุทธคุณด้านเมตตามหานิยม เจรจาค้าขาย ตะกรุดดำมีพุทธคุณด้านมหาอำนาจแคล้วคลาดคงกระพัน ตะกรุดคู่ สาริกา มีพุทธคุณด้านเมตตามหาเสน่ห์ เจรจาค้าขาย ตะกรุดไตรมาส ปลุกเสกตลอดเข้าพรรษา รวมสุดยอดพุทธคุณ ตะกรุดของหลวงพ่อนั้น มีรูปลักษณ์ที่สวยงาม ด้วยสีของแผ่นทองที่พันรอบตัว กับสีของตัวตะกรุด ดำ แดง เมื่อนำมาใส่กรอบก็จะดูคล้ายเครื่องประดับ ที่พร้อมไปด้วยพุทธคุณที่หลวงพ่อได้บริกรรมคาถาใส่ในตัวตะกรุด ตะกรุดดอกดำรวมสุดยอดประสบการณ์ ตะกรุดที่ขึ้นชื่อมากด้วยประสบการณ์แคล้วคลาดคงกระพัน ตะกรุดดำหลวงพ่อจำลอง เป็นหนึ่งในสี่ตะกรุดที่เลื่องลือของหลวงพ่อ พุทธคุณด้านป้องกันภัย แคล้วคลาดคงกระพันชาตรี ลูกศิษย์ลูกหาของท่าน มีทั้งข้าราชการ ทหาร ตำรวจ พ่อค้า หรือผู้ที่ต้องการเดินทางไกล มักจะบูชาคล้องคอเพื่อเป็นสิริมงคล และคุ้มครองขวัญและกำลังใจในการปฏิบัติงาน หรือหน้าที่ ซึ่งมีประสบการณ์มากมาย ตะกรุดดำส่วนมากจะพบเห็นผู้สวมใส่ในเหล่าผู้ชาย วัยรุ่น โดยเฉพาะตำรวจ ทหาร ที่ต้องเดินทางไปปฏิบัติงานที่ภาคใต้ ประสบการณ์ตรงในพื้นที่ มีพวกมอเตอร์ไซค์รับจ้าง คุยท้าถึงความขลังของตะกรุดบนคอตัวเอง เลยท้านัดเอาปืนมายิงเพื่อพิสูจน์ ผลออกมาว่า ตะกรุดดอกดำของหลวงพ่อจำลอง ยิงไม่ออก4 ลูก อีกประสบการณ์หนึ่ง ตำรวจลองของในสนามยิงปืน ติดตะกรุดของสำนักต่างๆบนเป้า ที่ระยะ2 เมตร สิ่งที่เกิดขึ้นคือ ตะกรุดของหลวงพ่อจำลองยิงไม่ออก คนยิงจนถึงกับประหลาดใจ ตำรวจอีกคนที่มาด้วย หยิบปืนขึ้นมาเล็ง ครู่หนึ่งต้องวางปืนบอกใจมันไม่นิ่ง ก็อดประหลาดใจว่า ใช่พุทธคุณในตัวตะกรุดหรือไม่ ตะกรุดดำหลวงพ่อจำลองวัดเจดีย์แดงอยุธยา ขนาดความยาว3 นิ้ว สำหรับห้อยคอหรือแขวนเอว ตะกรุดท่านดังมากจึงหายาก ตะกรุดดอกดำใช้ในทางแคล้วคลาดและคงกระพันเป็นเยี่ยม หากแขวนคอ หลวงพ่อบอกว่าเป็นมหาอำนาจด้วย จริงๆแล้ว ตะกรุดของหลวงพ่อทุกชนิดทุกดอก น่าจะมีพุทธคุณที่คล้ายกัน เพราะก่อนจะรับ หลวงพ่อก็จะพรมน้ำมนต์ และบริกรรมคาถากำกับด้วยเสียงที่เข้มขลัง ก่อนส่งให้กับมือ ยุคนี้หากคล้องวัตถุมงคลของหลวงพ่อจำลองติดตัวไปแห่งใด จะช่วยให้เป็นสิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจ ให้ระแวดระวังมีสติ ให้ทำแต่สิ่งที่ดี ไม่เกิดอันตราย พุทธคุณหลวงพ่ออยู่ข้างกาย คิดแค่นี้ก็อุ่นใจ หลวงพ่อจำลองวัดเจดีย์แดง โด่งดังด้านตะกรุดดำแดง คงกระพันชาตรี ได้มรณภาพอย่างสงบแล้ว เมื่อวันที่ 8 กุมภาพันธ์ 2555 เวลา 22 นาฬิกา ด้วยโรคชรา สิริอายุ 87 ปี ณ กุฏิทรงไทยวัดเจดีย์แดง คาถาตะกรุดสีดำ ตั้งนะโมสามจบ พุทธังอาราธนานัง ธัมมังอาราธนานัง สังฆังอาราธนานัง กะระมะทะ กุรุมุทุ กิริมิธิ เกเรเมเท อิทธิฤทธิ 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 นะมะพะทะ นะโมพุทธายะ สามจบ ปัจจุบัน ทางวัดได้จัดสร้างอาคารทรงไทยขึ้น เพื่อประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุ และรูปหล่อโลหะหลวงพ่อจำลอง ลงรักปิดทองทั้งองค์ ทุกท่านสามารถเดินทางมาสักการะได้ทุกวันเพื่อขอพร ในสิ่งที่ปรารถนา ด้านตรงข้ามกับพระบรมสารีริกธาตุ เป็นกุฏิเก่าที่หลวงพ่อจำลอง เคยอาศัยอยู่ เป็นที่ประดิษฐานพระพุทธรูปเก่าแก่มากมาย ซึ่งมีรูปเหมือนหุ่นขี้ผึ้งของหลวงพ่อจำลอง ประดิษฐานอยู่ด้านขวามือ ด้านหน้ามีตู้จัดแสดงวัตถุมงคลของหลวงพ่อจำลองมากมาย ให้ชมเป็นบุญตา ปัจจุบัน ทางวัดกำลังจัดสร้างศาลาอเนกประสงค์หลังใหญ่ สร้างมานานแล้ว แต่ยังไม่แล้วเสร็จสักที เพราะยังขาดปัจจัยจำนวนมาก หากท่านใดสนใจบริจาคปัจจัย สามารถติดต่อได้ที่ พระอาจารย์เสถียรถาวรธรรมโม เจ้าอาวาส โทรศัพท์ 081-947-1228 ขออนุโมทนาบุญ มาณที่นี้ด้วยครับ
พิพิธภัณฑ์บ้านบุญบวงสรวง ศูนย์รวมสิ่งศักดิ์สิทธิ์มากมายหนึ่งเดียวในโลก และวังพญานาคใหญ่ที่สุดในกรุงเทพ โทรศัพท์ 085-199-1370 สนใจลงโฆษณา YouTube Baanboon Channel ติดต่อได้ที่ 080-995-4425